เจ้าสวัสดีไผ่เลยนี่
FC
โอ้ยข้าเจ้าสวัสดีเจ้าอยู่บ่
หนึ่ง
ข้าเจ้าสวัสดีเจ้าอยู่บ่
เอาค่ะสวัสดีอยู่ได้ละลูก
แม่นบ่ มันเป็นเจ้าสวัสดีผู้เดียวบ่ แม่นบ่ มันสวัสดีผู้เดียวบ่
แกไลฟ์ไปเลยแกไม่ได้ทำคลิป
ไหลเลยไหลเลย ก็ไม่ได้ห้ามถ้าทำแบบนี้พวกเจ้ามาทำคลิปมันไม่ทันหรอก ตัดคลิปพวกเจ้าก็นั่งกินนั่งแช่นั่นน่ะ
สองสาม
ไม่ดูนิสัยพวกเจ้าออกเลย
สามสาม
นั่งกินนั่งแช่เนี่ยก็จะเสร็จก็จะสำเร็จ
แล้วมันปูตอนค่ำจนมืด
ได้กี่คุกแล้ว
สามสี่กับเจ้าไปเตะ
บ่เห็นบ่เสเอ็นน่ะ
ไม่เห็นค่ะ
โอ้มันตาบอกก็คือเงินเขียวเงาๆอยู่
น้อย
โอ้ ยายนี่ไหมสร้างเป็นแท้ ไม่ไงนี่ไหม
ฮะ
บอกนับนับนับ
ถ้าใส่หมวกเดี๋ยวเป็นหวัด
ห้าห้า
หกหก
ห้า
หกหก
หกแล้ว
ห้าแล้วหกหกหก
เจ็ดเจ็ด
โอ้
เวลานับแม่
เมื่อวานฉันมีข้าวเหนียวเลย
แปดแปดแปดพะเลยเจ็ด
บอกเจ็ดเจ็ด
โอ้ยน้องว่าเจ็ดอยู่กระ
แปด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  เมื่อวานที่คนเห็นค่อยแล้วไม่หมวกเลย
แปดแปดแปด
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นลาบ
เอา
เอา
หกไม่ได้หรอวะ10หรอวะ
บอกสิบอก
ไม่ได้10หรอ
เอาสิบเดียวพอ
เอา
ดูมันอาจจะไม่เท่าไหร่
10
เดินดีๆเดี๋ยวทำได้ใช่ไหม
ฝนก็ได้เวลา
เสียงมา
อย่าบอกเลยพอเห็นไอ้
ฝนก็ได้เวลาเข้ามาเนาะฝนเนาะ
โอ้ยมันก็ หยอกทุกเจ้าอยู่แล้วพระมันพระอินทร์นะ ก็ลุกขึ้นก็เป็นวูบแล้วพี่น้อง
นั่น
พระ
ไปปูพรุ่งนี้ไปปูพรุ่งนี้
หอดสวอะไรวะ
ฝนตกเลย
ลุงบอกว่าเวียนวูบวูบแล้วพี่น้องป้าแตนเอ้ยดูก่อน
ลุงไม่ค่อยจะกินข้าว
ลุง
ว่าจะเข้าไปแต่วันออกมา
เอาปูนใส่ปูนใส่
โอ้โหนั่น
แล้วได้ใครยกให้อ่ะ
สองคนไงยกไหวอยู่
อ๋อเขาลูกมืด
โอ้เขายก 50 โลเขาเดียวเขายังไหวเลยสองคนหิ้วหูนี่ปูนเขียวเจ้าขึ้นทำเป็นอยู่
ว้า
มาปูมา
โอ้ยอย่าอ่อนแอเลยนะสุดเจ้าอยู่น้ำข้นแข็งแรงสุดเจ้าคือที่อ่อนแอซะเดี๋ยวนี้ เออ เบิ่งแล้วสิยกของกิโลเดียวเอา
เอาเตะเข้าไปเตะเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้า
แหงอยู่แห้งขี่ข้านเนาะสุเจ้านี่เนาะ
เบิดมือมือนี้
ทำไปจมไปอีกแล้วพี่น้อง
เบิดมือยังสองกระสอบหนึ่งสงปูนมาเศร้านี่
โอ้สองกระสอบ
ก็2 บวก 1ไง
บ่เบิดมือคือจม จมเบิดมือ
จมเบิดมือนะ
จมแล้วเนาะเฮ็ดหยังก็จับบ่ายเล่นเล่นเล่นก็โอ๊ยโอ๊ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยากจะเมื่อยได้เลยนี่นะ
โอ้ยกระยานเมื่อยแล้วเนาะ
อีก10 นาทีหนีหมด
อย่าจมหลายเขาเห็นใจใหม่แขนท้องค่ำเหมือนเราเนาะ ว่าแม่น สัญญาณว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งบ่นเข้าไปเยอะเยอะ
ว่า อยากอยู่ช่วยลุงช่วยป้า อยู่ช่วยลุงช่วยป้าช่วยทำงาน
FC ตัวยง
ซอยให้คอยเบ้าให้ที่ เอาเฮ็ดเอาเมียผู้รับเหมาฝึกไว้
กี่ปีแล้วนะวันนี้ติดหนี้กันนะ
เขาหายก็จะเอาใส่ไม่พอหมดเลยอ๋อทำคน
สับก็เอาสับเอาปูนใส่ไปด้วยสับน่ะมันจะสับแต่ทราย
แอนดูขนมมันดิ
เออ เขาเรียกการมิก
เป็นอะไรกับเขาไหม
สับไปแต่ทรายมันก็ไปแต่ทรายไม่สับปูนไปด้วย
โอ้ ยหุบปากไปเถอะเว้ย
ลุงเขาไม่ได้ทำงานเหนื่อยแล้วป้าเขาขี้บ่นเหนื่อย
เขาเหนื่อยเขาบ่นเหนื่อย
แหกปากโอ้ เขาแต่บ้านไม่ได้เป็นหอบ
เจ้าเนี่ย
นั่นยังบ่แล้ว
เป็นฮิปฮอปไม่พอนะยังพูดมากอีกนะเจ้าเนี่ย
ฮิปฮอปไม่พอ
ยังบ่แล้ว
เดี๋ยวแกก็หอบขึ้นอ่ะทำให้แกนะไม่ธรรมดามันเหนื่อยแล้วน่ะ
สามกระบะ
แต่ละคนก็มีฉายาประจำตัวแต่ปุ๊ยังไม่มี
เออ
ฉายาอหย่างฮะแหกมาแล้วผู้เจ้า
ประจำโตแล้วบอก
ฮะ โอ้ยาชีกับ
เดี๋ยวไป
ปลาแบบบางสีแบบมุนก็จะมุนเขาทุกคนไหลสลับกันมันเนี่ยมันบ่เมื่อยน่ะนะ
เอาเสียงเบามาให้
โอ้ยเนาะ
เขาให้หมุนสลับกัน
เขาจะใส่เสียงนักกับเรื่องของเขาตัว
เออ
เอามาเดี๋ยวขาดสักผ้า
FC ว่าป้าที่บ้านพูดถูกใจมากเลย
ไปเอาถังสีมาผมจะบอกนะถังสีคอยความไปอยู่ไปเอามาผู้ใดก็ได้อยู่ข้างหลังนี่สองคนนี่
อะไรอะไรดิ
ต้องให้เอ้ยซื้อมันมาด้วยนี่
จ้า
เขาเอ่ยชื่อครับผม
จ้า
ครับผม
เบิ้งแน่เหยียบสายเอ็นนั่น
เมื่อ
เอา
เมื่อกี้เขามา
กี้
เงียบ
เงียบกิ๊บอะไรสวมาเสียงดังมาจากไหนก็ไม่รู้
เงียบเมื่อไหร่เด้ เออ เออแม้เขาไม่มานี่เงียบ
เอาสักกระเบือมาสิเขาจะตีหัว
มันบ่เหยียบมันต่ำลงต่ำลงเห็นบ่ได้เหยียบมันโอ้เนาะ เอาอย่างก็ขึ้นเอาไป
ไปกลับบ้าน
เอามาหนีไม่ท่านมันดังโกรธ
แต่เสียงปกติว่าเขาไม่
ลุงจะปั่นปูนกาวบอก
ก็ปั่นปูนกาวเลยไม่ปั่นปูนกาวเอาปูนอะไรใส่ถ้าไม่เอาใส่ปูนกาว
นั่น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 
เออ
แหม
มันก็ต้องใส่ปูนใส่น้ำมาด้วย
แหม โอ้ย
โอ้
พอเมียมานี่ทำเป็นเสียงดัง
หากล้องอะไรวะเนี่ย
ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วย
มืดกับเสือกับยาชีนี่ปล่อยถูกเวลาเหลือเกินมาเนี่ย
โอ้ยเวลาถูกเวลามาแล้ว
ฮะ
เออเราต้องใส่น้ำเนาะ โกยตุ่นโกยตุ่นเลย
น่ะ
อ่ะไอพี่แอนเก่งเหรอกล้วย
โอ้ คนซอยกัน โอ้ยมันบ่แม่นมันบ่แม่นสมัยก่อนนะเด้อ
ไปแล้วหัวจะปวดประสาทมา
หัวจะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นวัดกระเบื้องเงียบกิ๊บไม่มีใคร
ป้าไม่ออกจากลุงหน่อยก็บอกแล้วป้าแล้วตอนนี้
เอาขึ้นตามก่อน
ลุงขึ้นไลฟ์40 นาทีได้เลย
ต้องเอาใส่เองจะรู้ว่าปูนกระสอบมันใช้น้ำมาเท่าไหร่ลองใส่ดูดิ ปูนกาวอ่ะปั่นปูนกาวคนเดียวไม่ได้ใช้เยอะ
ทำคนเดียวไม่ต้องใช้เยอะอ่ะเดี๋ยวเอาก่อนใส่นี้เออ
เดี๋ยวกระสอบ
เอาเลยทำคนเดียว
หน่อยก็หน่อยไปมั้ง
ผสมทีละหน่อยเนาะ
ไอ้น้อยก็ขันเดียว
มันไม่ผสมหมด มันไม่มันแบบแกทำไม่ทัน
อันนี้น่าจะพออยู่ไหม
แต่ละคนเห็นบอกว่าจะไปลดหุ่นกันใช่ไหมว่าเอวอะไรเขาที่บ้านว่านั่นนี่มันมองไปเอวมันมีมันช่วยกี่ตัว
ใส่นี่
ฮะ ไม่ได้เลยก็เพื่อน
ต้องบอกทุกอย่างเลยเว้ย
ต้องเลย เป็นผู้
ไปเอ็นเตะไป
หมได้เตะ
ไปยุ่งกับงานนี้อ่ะ
นั่นโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องเสียชาร์จอีกแล้วเนี่ยค่าชาร์จแบตเด้อ เดี๋ยวเครื่องนั่นเดี๋ยวเครื่องนี่เปลี่ยนอันเสียบที่เสียบอยู่นี่นะ
แม่มคักเลยเนาะ
โอ้ เปลี่ยนเป็นอีกเครื่องนึง
เขาแบงไปไหนแล้ว
ผู้ชายไม่เสีย
ค่าไฟร้านไอ้พูดเดือนละ500เสียบไฟอยู่คนเดียวนะเอา
ไปไหนล่ะ
เสือพาไปเสียบอยู่คนเดียวเดือนละ500น่ะ ถ้าเกิดพวกเจ้าไปชุมหัวกันอยู่นั่นทุกวันทุกวันนะค่าไฟเยอะกว่านั้นอีกถ้าไปเสียบอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยใส่เด้อ
แสดงประดามันเสียบค่อยต้องเอาเดือนละ500นะค่าไฟ
ลุงใส่หมดแล้วป่ะ
ไม่ได้ปั่นนะลุงแค่เสียบซื้อๆไม่ได้ปั่น เมื่อกี้ทำงานคนเดียวเงียบมาก
เนาะ
พอมากันครบหมดแหกปากเลยนะ ลุงแหกปาก ลุงเป็นผู้ชายคนเดียวอาจารย์นะ
แกเป็นผู้ชายคนเดียวแกก็เลยต้องเสียงดังนิดนึง
ป้านั่งอยู่นี่แหละ ปูกระเบื้องไม่ปูลอยมืด บอกแล้วปูกระเบื้องไม่ดังก๊อกๆอยู่
แล้วก็ผสมทีละน้อย
น้ำน้อย
น้ำอยู่บ่
ปูนแล้วก็ดู
เอาอีกบ่ลูก
เอาก็ใส่ดิมันไม่มีน้ำดูด้วยน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
อย่าพูดเสียงดังหลายตกใจมั้ย
ก็ตกใจทำไมมันชินเหรอ มันไม่ชินเหรอ เลยเอาสีก็ไม่ออกอะสูสีก็ไม่ยอมออกอะสู
ใส่เสื้อสวยกันทุกคนเลย
อุ้ย
แต่มันเอาใส่ปูนไปเดียวไรจับพวกนี้
รออะไรเสียให้ลุงดู
คลิปนี้จะลงอยู่ตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะ เราว่าจะลงตอนดึก
นางมาได้โตได้อยู่บ่
อะไรคะ
แบบบ่มีกล้องบ่มีหยังได้บ่
ไม่ได้
บ่มีค่ะบ่ได้
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ จริงๆมีคลิปลงอยู่
โดยพ่อย่าที่น่ะขนาดไปเข้าโรงพยาบาลยังปั่นคลิปอยู่เตียงนอนยังปั่นนะเอา
จริง
ทั้งช็อตสั้นทั้งโอ้โห
อ๋อ
FC
อุ้ยหักอีกแล้วปุ๊
อะไรเหรอ
นี่ไง
ฮะ
เออหักอีกแล้ว
ช็อตสั้นก็ลงคลิปก็ลงอัปเดตตลอดอาการป่วย
โอ้ย ทำปุ๋ยทำอะไรก็ทำไปปั่นไป
เอาน้ำใส่ได้เนี่ย
อันนี้นึงค่ะ
ทีนี้รู้ยังว่าใส่น้ำประมาณเมื่อกี้จำได้ไหม ใส่น้ำประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้จำได้ไหม
ลืมแล้ว
ตอนใส่ทีแรกใส่เยอะไหมน้ำอ่ะก็จำเอาทีนี้ไม่ต้องถามบ่อย
ไม่ได้นับ
ปูนกาวกระสอบหนึ่งใส่น้ำประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้นับ
เอาปุ๊
เดี๋ยวไป เขาคอยทำมันเสร็จก่อน
ผสมเลยเหรอ
เอากับเรา
คนปูกระเบื้องเพราะว่าต้องใช้ตัวนี้ก่อน
บอกคู่หูด้วย
เหรอ
ต้องใช้ตัวจุ่มก่อน
เอาไป
เอาน้อยนึงบอก
ผสมน้อยนึง
คู่หูจำได้ว่าใส่น้ำเยอะหรือเปล่าน้ำเนี่ยดูนี่
ผสมนิดนึง
จำได้เปล่าคู่หูอ่ะ ว้าวคลิปอีกแล้ว
ตั้งหัวคอยคลิป
โอ้ยเมื่อยดิ
หันไปพอดีประดากัน
ผมจะไปเบิ้งนักแสดงในซองข่อยยัง
ใคร
แล้ว
ใคร ใคร
เบิดทุกคนน่ะนะ
ฮะ รอ
เบิดทุกคนนะ เห็ดลบไปกับขี้ไล่แท้
บอก
อยู่น้ำห้าหมู่กับอะไร
ตรงนี้ว่าเรื่อง
ฮะ
เราเห็ดผู้เดียวเนาะ
เออเด็กคนเดียวก็ต้องผสมถ้ามันเหลวเราไม่ต้องอยู่นานไง เออเราก็เก็บไว้ได้
เล่าละครหลังข่าวให้ฟัง
เออจะหน่อยนึง เอาข้าวอีกร้อยนึง
ถ้าโกงกับคนมันก็หยุดไม่ได้เลย มันเป็นเวลาที่เวลาโตนะจะดี
อีกได้เลย
โอ้ยละครได้เลย
ยิ่งโกยิ่งมาแล้วปุ๊ปุ๊ยิ่งโกยิ่งมาแล้วปุ๊
พอมันค่ะ เออโอ้หูอื้อเลย
เออ
โอ้ย
ป้าหูจะระเบิดอยู่แล้วอาจารย์มา
โอ้
ไป
ย
ทำก๋วยตุ่นทำยังไงขนาดนี้อย่าเหยียบหลายใช้เอ็นนั่น
เต็มตีน
ที่เยอะแยะก็จะเหยียบเลยเนาะ เอาหมาที่หลายเลยเนอะ
โอ้ย
สัญญาณในไฟไว้ทุกคน ไม่ได้เอาตังค์
แผ่นนึงก็หมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม
เออ
แผ่นใหญ่เด้
เอาได้แล้วบอก
เออ
โอ้โห
โอ้ย
ค่อยปิดเสียงทุกคนค่อยหนวกหู ถ้าไม่ใช่ FC หนวกหูค่อยเลยปิดเสียงแต่ค่อยไม่มันปิดไม่ได้
พ่อมันนี่ค่ะ
มันเละไปเปล่าลุง เละไปปะ
เปิดแล้ว
โอ้ยเจ้าเห็นปูกระเบื้อง วางปูเนี่ยคอยว่า สร้างคฤหาสน์ในหลังนึงเนี่ยการผสมปูน
อ๋อขนาดเรียน
ลืม
ตะกี้ก็มีผู้ชายผสมนี่มีแต่ผู้หญิง
หนังสือยัง คืนอาจารย์ไปแล้วอ่ะนักศึกษาอะไรกับผม
มาจะประเมินหูเมินตามาตะกี้ผู้ชายเต็มตึก
ไอ้นี่บอกสอนกันหมดแล้วนี่วิธีการทำน่ะเอาขนาดไหนน่ะ
ประเดี๋ยวพัดยันออกนอกประตูบ่น่ะเว้าหยังบ่เบิ่ง โอ้
สอนมาจน
สอนไผสอนมาจน
จะ นี่หมดแล้ว ถามอีกนู่นนี่นั่นโอ้ย
อะ สอนใครสอนมาจนน่ะ
สอนก็ถามนี่แหละ
เพิ่งจะมีรอบนี้นะผู้หญิงน่ะ
โตโต้
โอ้ ผสมปูน
เอาบ่ได้มานั่งเฝ้าหน้างานนำกันเนาะ
เออ
สอนแล้วเขาเรียนจบหลักสูตรเขาก็ไปแล้ว
ที่จะเข้าเรามารอบนี้ที่นั่งมานั่งเบิ่งเนี่ยสอนเป็นบัดทุกคนแล้ว
ไว้ นั่งหายเลยไปนั่งเบิงนั่งหายแล้ว ไปแล้ว งานไปได้เลยละ แต่ว่ามันทางหลังเป็นทางหลัง
เมื่อหรอบ่ แถวนี้เด้อ
อ้าว
เอามือได้ดิบ่แม่น
สำหรับคลิปนี้สวัสดี